น่าจะไปไหน
จะไปอยู่คุก
อยู่ไหน
อยากเล่นอยากเล่นจะไปอยู่รับสังหาร
อยู่ไหนอ่ะ
กำลังเข้าแป๊บนึงดิ
หมายถึงที่ล่าสุดที่อยู่อยู่ไหน
แป๊บนึง ไม่รู้อะเดินไปแล้วก็วูบเลยอะ
ไปเจอเห็นหน้าไม่ได้ผัว เอ๊ะ แข็งแกร่ง ไม่เข้าเลยอะไรกัน
ลองโดนมุกกินนะนายตีฉันอย่างเงี้ยลองโดนมุกกินนะ
เดี๋ยวเรา
<laughs> ทุกคนดูก็ทำโอ๊ย
ขอโทษ
ทำไมอ่ะทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะ
แค่อยากรู้เอง ตีไม่เข้าขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษมาดูช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ติดติด
อุ้ยเหี้ยเลือดไหลแป๊บนึง เครียดเอ้ย ลืมเช็ดแขน แป๊บนึงนะ โอซีสักครู่
ก็แต่อยู่ชิงข้างขาวอย่างชิงขาว
ทำไมคิดถึงยูชิเหรอ
เห็นแล้วเห็นว่าอยู่ที่มันจะมีค้างคาวครั้งแรกอย่างไรมันมีค้างคาวบ่อยมาก
ยูซียูซีอยู่ไหนว่า หาแบบ
ยูชิ
ยูซียูซีอ๋อนี่ไง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
เอ้ยกดไม่ได้ ว่าไงว่าไง ว่าไงจ๊ะ
ดูที่สิ่งแป๊บแหละ ยูชิเป็นไปอ่ะ ไม่จริง
ฉันคอแหบแล้วตอนนี้เสียงปรับไม่ไหวแล้วจ้ะ อี อี
ไม่ไหว
นายอ่ะจะบอกว่านายอ่ะมาตอนไหนไม่มานะไอตอนที่อยู่กับไมกี้อ่ะมาตอนที่ฉันกำลังงอแงอยู่อะฉันต้องคีปลุกอ่ะ กำลังงอแงอยู่กับไมกี้เลยอ่ะ
ไม่งอแงต่อเหรอ
ไม่เดี๋ยวหลุดหมด
เอา เอา
17แล้วขี้เกียจงอแงละ ยำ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 
พี่สิ พวกเฮ้ยแต่มันตีไม่เข้า
อะไร
เอ๊ะอีกแล้วสิ อ๋อ
ยูชิเปลี่ยนไปก็วันนี้แหละ
เอ๊ะเรามีแล้วค่อยคุยกันนะค่อยๆคุยกันใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็น
พี่ชายว่าไงนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่ชายว่าไงนะ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรเลย
อืม จริงปะ
จริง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 
จริงปะ
ฮะ
จริงปะ
จริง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 
เอาไหนนะเอาไหนนะขอดูหน้าตาคนที่บอกว่าเชื่อถือได้หน่อย ไหนสารภาพมาดิ
แล้วก็ว่าอะไรเออ
เลยหรอกมั้ง
อืไปสมัครเป็นอะไรดีครับมีบทบาทอะไรบ้าง
มันมีนักเรียนกับอาจารย์แต่อาจารย์น่าจะ ไม่ค่อยรับเพิ่มหรือไม่รับเพิ่มหรอกมั้งเหลือแต่นักเรียน
ไม่เป็นอาจารย์นะมันจะเป็นแบบนักเรียนนะ
อาจารย์มันไม่ค่อยมีบทเยอะเห็นละยำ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 อาจารย์จะซวบหัวเองนะเนี่ยเป็นอาจารย์แบบ
อืม
ใช่ฉันจะซวบหัวอาจารย์กันเองแหละหิวไม่มีอะไรทำแล้วล่ะ
อาจารย์เลยมีหน้าที่แบบ เป็นนักเรียนอะไรอย่างนี้ก็สอน
ถ้าฉันสอนยิงปืนกับไอ้ยูกะไอ้แก่เปรตนั่นที่ทำตัวเหมือนเด็กปัญญาอ่อน <sighs> ไม่ได้เก็บกดนะ
ฟังดูเก็บครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เคยใครเก็บกดไม่มี บ้าคิดไป
ครับ
บ้าใครเก็บกดในโปรเจกต์นั้นไม่มี
รู้ไหมว่ากาแฟที่ให้มานั้นยังไม่ได้กินครับแล้วก็โดนคาบแล้ว คือเผลอวางในตอนฟันดาบเว้ย
<laughs> อ่า
แต่เนี่ย คือกดเก็บไม่ได้คือกดขุดละ ขาไม่ออกขยับขาไม่ออกเว้ยแล้วพอขยับขาออกเดินไปเก็บเท่านั้นแหละเฮ้ยแคทเธอรีนวิ่งเข้าไป
มุกเกมเด็กอะเหรอ เอ้ยปิดไลฟ์ดีกว่าไม่ไหวละขี้เกียจละเอ้ย ปิดไลฟ์หน้าจออย่างนี้แหละขี้เกียจละทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันวันศุกร์นะครับ
เจอกันสายโยนะเร
ใช่อยู่ใน